เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมเนาะที่ทำให้ทุกคนอ่ะเออเขากลับมาเจอกันอีกครั้งในชาตินี้ ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยจะเห็นว่าตัวพระเอกของเราหรือว่ากองทัพเปียเนาะก็เป็นเด็กหนุ่มเมืองกรุงที่ต้องมาเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ ทีนี้จะเห็นว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยก็กำลังหาที่พัก ตัวพระเอกของเราเนี่ยก็ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะพักอยู่แถวแถวมหาลัยนี่แหละ ซึ่งไปถามที่ไหนที่ไหนก็เต็มหมดแล้วจนกระทั่งได้ไปเจอกับบ้านเช่าหลังนึงก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรือว่าบ้านเนี่ยมันเลือกคนที่จะอยู่เนาะพอพระเอกเข้าไปดูเนี่ยพระเอกก็รู้สึกชอบบ้านหลังนี้มากๆ แล้วก็ได้ไปเจอกับอ่าป้าเจ้าของบ้านใช่ปะซึ่งบ้านน่ะ มันก็จะเป็นบ้านที่แบบมีแบ่งให้เช่าน่าจะประมาณสี่ห้องห้าห้องนี่แหละ ป้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เฮ้ยพอดีเลยเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้หนุ่มคือมีนักศึกษาเนี่ยมาขอยกเลิกห้อง ไปห้องนึงพอดีทางด้านพระเอกของเราหรือว่ากองทัพเนี่ยเออก็รู้สึกชอบบ้านหลังนี้ตั้งแต่ที่แบบก้าวขาเข้ามาเลยเนาะคือรู้สึกว่ามันล่มลงล่มลื่นแล้วก็ทั้งดูเงียบสงบกลิ่นไม้เก่ามันก็โชยมาตามลมบ่งบอกได้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยก็น่าจะมีอายุมาหลายปีแล้ว ทีนี้สุดท้ายเนี่ยตัวพระเอกของเราเนี่ยก็ตัดสินใจว่าอาจะเช่าห้องอยู่ ซึ่งป้าเนี่ยเขาก็มีการบอกกับตัวพระเอกว่าที่เนี่ยก็จะมีนักศึกษามหาลัยเดียวกันนี่แหละพักอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดข้างบนน่าจะสามห้องข้างล่างน่าจะสองห้องนี่แหละแล้วห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำรวม วันต่อมาพอตัวพระเอกของเราเนี่ยขนของเข้ามาที่บ้านใช่ปะก็ได้เจอกับเพื่อนๆที่เช่าบ้านด้วยกันแหละ คนแรกที่ตัวพระเอกได้เจอเนี่ยก็เป็นหนุ่มลูกครึ่งที่มีชื่อว่าซีเรียลซึ่งเขาก็เข้ามาทักทายตัวพระเอกของเราแหละ แล้วตัวของซีเรียลด้วยความที่เป็นคนอัธยาศัยดีซีเรียลเนี่ยก็เลยมีการบอกกับตัวพระเอกว่าที่เนี่ยก็ยังมีคนอื่นพักนะ อย่างห้องตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องของพี่ตุลเขาอ่าเรียนอยู่คณะนั้นคณะนี้ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องของกิติแล้วก็มานพทีเนี้ยก่อนที่ป้าเขาจะไปใช่ป้าตัวพระเอกเนี่ยดันเดินไปสังเกตว่ามันมีห้องห้องหนึ่งที่ปิดตายไว้ ซึ่งป้าเขาก็เหมือนติดป้ายไว้ว่า ห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรแบบนี้แหละ ทางด้านพระเอกด้วยความสงสัยก็เลยเหมือนถามป้าเจ้าของบ้านว่าอ่ะป้าห้องนั้นอ่ะมันคือห้องอะไร ป้าเขาก็บอกกับตัวพระเอกว่ามันเป็นห้องเก็บของไอ้หนุ่มอย่าเข้าไปยุ่งนะ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงหรืออะไรก็ตามห้ามเข้าไปยุ่งกับห้องนั้นเด็ดขาดซึ่งป้าเขาเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นกฎที่ป้าเขาเนี่ยตั้งไว้ ทุกคนที่มาเช่าเนี่ยก็จะรู้ดีเนาะทีเนี้ยคืนแรกที่ตัวพระเอกของเราเนี่ยได้พักอยู่ที่บ้านหลังนี้ใช่ปะคืนนั้นเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกเนี่ยดันฝันถึงเรื่องราวแปลกๆซึ่งภาพในฝันที่ตัวพระเอกเห็นเนี่ยเนาะตัวพระเอกเนี่ยก็ฝันเห็นบ้านไม้เรือนไทยที่มันเก่าแก่มาก พบเจอผู้คนในฝันที่ก็ไม่รู้ว่าพูดคุยภาษาอะไรการแต่งตัวเนี่ยก็แบบโคตรจะเก่าคร่ำครึเลย พระเอกของเราเนี่ยก็ยืนดูทุกคนในฝันเนี่ยใช้ชีวิตจนกระทั่งจู่ๆทุกอย่างเนี่ยมันก็นิ่งสงบทีเนี้ยจู่ๆทางด้านพระเอกเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยเออ เรียกหาใครก็ไม่รู้ที่มีชื่อว่าคุณฤทธิ์คุณฤทธิ์ซึ่งทางด้านพระเอกของเราหรือว่ากองทัพก็แบบงงมากว่าใครที่ชื่อว่าฤทธิ์วะยังไม่ทันได้ความอะไรตัวพระเอกของเราเนี่ยก็สะดุ้งตื่นก่อนเนาะทีเนี้ยวันต่อมาแม่ของพระเอกเนี่ยเขาก็โทรมาถามไถ่เลยว่าเออในที่ยง